ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมคีย์บอร์ด Roland นะครับ ยี่ห้อ Roland รุ่น XPS 10 นะครับ เข้ามาใหม่ 1 รายการนะครับ 1 เครื่อง นะครับผมเครื่องนี้นี่มีตำหนิอยู่นะครับ ก็ทางผู้ขายเนี่ยขายมาตามสภาพนะครับ ผมก็คือคีย์ไม่ดังอยู่ 4-5 คีย์นะครับ แล้วก็มี fader ที่มีตัวเลขไหลบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องนี้ไม่มีแตกหักนะครับ สวยงามเลยนะครับ เครื่องนี้จะเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ แต่อันนี้จะเป็นหม้อแปลงของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงแท้ ลงเสียงแซมแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test คีย์ให้ดูนะครับ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 นี่ที่ไม่ดังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ครับผม ส่วนพวกปุ่มกดอะไรก็กดได้หมดนะครับ ลงเสียงแซมแล้ว นะครับ ผมลืมกดแบงค์ YC20 เพราะมากครับ เพราะมากครับ YC20 นี่ YC10 นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Pitch Bend Modulation ใช้ได้หมดนะครับ test ดูแล้ว มาพร้อมกล่องนะครับ กล่องไม้กล่องลังนะครับ หนาๆอย่างดีเลยนะครับนี่แข็งแรงมากนะครับ ผมดูแล้วนะครับ โอเคครับผมท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ